เราก็จะมาลงครีมกันแดดนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ลงผิวเราดำแน่นอนเราจะเข้าค่าย
ไหนไหน โอ้ย ไม่มานะ โอ้ยโอ้ยปัดทำรอยนิ้วมือทำไม เอาละ อะไรอ่ะ
ไม่เอาเพลงนี้อ่ะ ให้เอาไหม ให้เอาไหม ให้ดอกเอาไหม แล้วแต่นะ แม่ผักไหมผักไหม อย่าพา
อย่ามาเฟือง
ไป
อย่ามาเฟืองเป็นพอเพียงไม่เป็นไร
ป้ายเหลือง
ให้เธอได้รู้ฉันรักเธอมากเพียงใด ขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่ฉันยังตามเธอไป ทุกๆคืนแค่เพียงต้องการให้เธอได้อยู่ตรงนี้นานๆฉันเข้าใจดีเมื่อมีความรักก็ต้องมีทรมาน I need you now, but I need you now.
เอาเพลงนี้ไปถ่ายที่ฝั่งอ่ะแบบเอาเสียงเพลง ที่แผ่นเสียง แต่ ในห้องน้ำ
คือเราท้องอืดอะทุกคนปวดท้องมากช่วยด้วย คือตอนนี้พักเที่ยงนะคะ อีก 30 นาที อีก 30 นาทีจะไปเข้าค่ายต่อ ต่อไปน่าจะเปียกแน่นอน แต่ตอนนี้ท้องอืดสุดๆ ท้องอืด คือท้องอืดมาก ไม่ไหวแล้ว มันจะเป็นที่นอนรวมพวกเรานะคะ คือเราจะพยายามถ่ายให้ได้มากที่สุด เพราะว่า ครูเก็บโทรศัพท์ไปก็อาจจะมีแบบภาพเบลอๆบ้าง เพราะว่าก็บางทีก็ใช้โทรศัพท์ถ่าย iPad ก็เล่นได้แค่ในห้องนะคะ ก็เวลาพักก็เล่นได้แค่ในห้อง แต่ไม่มีเน็ตก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย มันทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยววันนี้จะมีรอบกองไฟ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะกลับแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตอนกลางคืนมาดูว่ามันจะมีใครกลหรือเปล่า เราอาจจะหลับก่อน ชิวๆ บ๊ายบาย ตอนนี้อีก 10 นาทีจะไปเข้าฐาน แล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราต้องเปียกแน่ๆ ถ้าได้มาพักเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ หรืออาจจะเอาคลิปโคมา จะมีไหมก่อน ปวดท้องมากทุกคนคือรู้สึกเหมือนไม่แน่ใจน่าจะท้องอืดน่าจะกินเยอะเกินแล้วแบบ ไม่ค่อยได้แบบอะไรอย่างนั้นอะคือคุยกินเยอะมากไม่ไหวแล้วปวดท้องมาก โอ้ปวดท้อง อะไรเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราคงต้อง ไปเข้าน้ำค่อยไม่รู้ไปเข้าน้ำก่อน เผื่อแบบมันจะช่วย ตัวเนี้ยปวดท้องเพราะว่าท้องป่อง เหนื่อยปวดท้องมากทุกคนไม่ไหวแล้ว
จะรอดไหม
คือเราได้เล่นอันนี้ด้วยนะคะ ที่วงกลมคือเราเอง คือครูไม่ได้ถ่ายเราไว้ เราเลยเอาของเพื่อนมาให้ดู คือเราได้เล่นแบบนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ไม่มีคลิปแต่จะเป็นรูปประกอบนะคะ
พยาชอนตูดมาก
ทุกคนคะคือเราไปเข้าฐานมานะคะ ไปเข้ามา8ฐาน เดี๋ยวเราให้ดูสภาพกัน ก็ประมาณนี้ค่ะ คือตอนนี้ก็เราอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคนไปเข้าฐานมา แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้ว พูดซ้ำทำไม แล้วอะไรนะ คือจะบอกว่า เราอาบน้ำแล้วเราอะชอบหน้าตัวเองมากทุกคนแบบ คือมันไม่ได้เปื้อนเยอะมากก็เลยอาบน้ำโดยที่น้ำไม่โดนหน้า เดี๋ยววันนี้มีรอบกองไฟอาจจะได้ท้ายหรือเปล่านะ ดูก่อน นี่ก็จะเป็นที่เรารอบกองไฟนะคะทุกคน คือเราจะมาแก้ข่าวว่าที่เราปะแป้งเมื่อกี้ที่เราว่าเราจะไม่ล้างหน้า คือเราโดนทุกคนพูดหมดเลยว่าไม่ล้างหน้าหรอ เราก็เลยลบหน้าแล้วมาแต่งใหม่นะคะทุกคน
ข้างบนแบบ4 ทุ่มกูปิดไฟกันหมดอ่ะ
ก็คือแบบเรามี prop เป็นกิฟ ก็มันจะหลุดแล้วอะ เดี๋ยวเราจะไปแคมป์กันแล้วทุกคน เดี๋ยวจะไปแคมป์แล้วทุกคนไป รอกองไฟ รอเพื่อนไปเข้าห้องน้ำอยู่ <gasps> มันหลุดอ่ะแม่ แม่ช่วยด้วยขอกล้องหน่อยได้ป่ะคะ อายอ่ะถ้ามีคนเดินมา โอเค อุ้ยมันปุอยู่นะทุกคน มันมีคนนะ เขาปิดไฟอ่ะ มันไม่เห็นหรอกใช่ปะถ้าเราแปะข้างๆตรงนี้มันปุ๊อ่ะ ขอนั่งบนนี้กันแป๊บ
นี่ใครอยู่ข้างบนไหมเอเปียว
ไม่ ติดหัวก็ได้แหละ ไม่มีคนอยู่ คือแบบมืดมากทุกคนมืดมากทุกคนเห็นเราไหม คือมืดสุดๆเลย คือพูดเบาพูดดังไม่ได้
พระเอกเลยเว้ย
มึงโชว์น่ะ
เดี๋ยวให้เราหาให้มัน มึงมันก็ไม่เห็น
อ้าว
เออดับแล้วอ่ะ
น้ำเงินขาวขาวเด่นเด่นวิไล ลมพลิ้วปลิวสวัยงามสง่า เป็นมิ่งขวัญที่เราเชิดชูบูชา ตัวชีวาของชาวน้ำเงินขาวนี้ เปิดละเมอดีกว่า
ตรงนี้เหรอ ไอ้ยาลังกา อ้าวณห้องน้ำ
ยังนะ
หล่อจังอ่ะ หล่อจังเลย
ถ่ายดิ ถ่ายรูปไปเติมไฟ
ต้นไม้ที่หนึ่ง
เขาเยอะมากเลยอะ รองเท้าก็ ใส่ชุด
หมวดที่ 4ค่ะ และแน่นอนหมวดที่ 2จะได้รางวัลที่2นั่นเองนะคะ โอเค
เออจะทำก็ทำ ใจมัน
โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่โพไซดอนโดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่เลบานอนโดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่อเมซอนโดนทีเดียวก็กลับไปอยู่ที่โพไซดอนเอาพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็น
แม่ไม่ออกบ้านแล้วตอนเนี้ย งงนะแม่